สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาแนะนำนะครับ เจ้าตัวจอย Nintendo Switch ครับ NYXI Wizard นี่เจ้าตัวนี้เลย นี่ครับ นี่คือกล่องของมันนะครับ NYXI Wizard นี่จอย ใช้สำหรับนี่เลย Nintendo เห็นไหม Nintendo Switch Lite แล้วก็ OLED นะครับ นี่ตัวจอยเนี่ยเป็นลักษณะเป็นสีม่วง สีม่วงแบบ ม่วงนะครับ เป็นม่วงแบบม่วงมังคุดนะครับ แบบนี้เลยที่เราเห็นในวิดีโอเนี่ยคือสีจริงเลยนะครับ โดยตัดกับสีเทาที่เป็นจอยสติ๊กแบบ Hall Effect อันนี้เป็น Hall Effect ด้วยนะ นี่สีเทาด้านนี้เป็นสีเหลือง ถ้าใครไม่เคยใช้ Hall Effect เนี่ยก็จะรู้เลยว่า มันยังไม่ใช่นะครับ เราลองมาใช้ Hall Effect เราจะรู้เลยว่าเนี่ยแหละใช่แน่นอน โดยปุ่มเนี่ย เอ บี เนี่ยจะถูกเปลี่ยนจากเดิมนะครับ ปกติแล้วปุ่ม เอ บี จะอยู่นะครับ จะอยู่เป็นวงกลม อ่า แบบนี้เห็นไหมอย่างเช่นแบบนี้ มันจะอยู่เป็นวงกลมเนี่ยเป็นมุมสี่มุม แต่เขาปรับใหม่ให้เป็นสรีระให้มันเป็นแบบนี้นะครับทำให้กดง่ายขึ้น ผมบอกเลยว่ากดง่ายขึ้นเยอะนะทำให้เรากดง่ายขึ้น แล้วตรงนี้มีด้านจับทั้งสองด้านทำให้เราจับกระชับดูดิ มันจับกระชับขึ้นเยอะเลย เนี่ยเวลาเล่นก็จะอย่างนี้ ไม่เมื่อยมือเพราะว่ามันมีด้ามจับ เห็นไหมมีด้ามจับ แล้วตรงนี้เป็น Joy-Con ด้วย อย่าลืมนะเป็น Joy-Con ด้วยนะครับ เราก็สามารถถอดออกได้ โดยกดปุ่มตรงนี้ อ่า แต่ผมเปิดถอดให้ดู กดแล้วก็ดึง เพราะมันจะแน่นเหมือนกันนะ มันจะแน่น ต้องดึงแรงๆหน่อยปึ๊บ เห็นไหมเราถอดแกนกลางออกนะครับ ก็จะเป็น Joy-Con นี่เรียบร้อยแล้ว เวลากลับจะเป็นจอยโปรเป็นจอยแบบ stick เล่นนะครับ ก็เสียบไปเหมือนเดิม วิธีชาร์จแบตเนี่ยสามารถชาร์จจากด้านล่างได้ทีละจอย หรือว่าเสียบกับแท่นตรงกลาง แล้วก็ชาร์จทีเดียวเลยจากข้างบน ตรงนี้ครับ มันจะมีรูไฟสถานะข้างบน เวลาชาร์จอยู่ข้างบนให้ ส่วนด้านบนเนี่ยเป็นปุ่มพวก L กับ R บอกเลยว่าปุ่ม L กับ R เนี่ยกดมันมากๆ ดู เสียงมันจะดังกิ๊ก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 ด้วย คือแบบมันได้ feel นะครับ ได้ feel ส่วนตรงกลางอนาล็อกเป็นอย่างนี้ กดลงไปกึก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 ปุ่ม มันได้ feel แบบพวกจอย GameCube อ่าสมัยก่อนนะครับ แบบได้ feel มากๆอืมใครสนใจเนี่ยก็เข้าไปกดสั่งซื้อกันได้ครับ นี่เลย เจ้าตัว NYXI Wizard สีม่วงเจ็บจี๊ด